สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบกับปีใหม่เนาะพี่น้องในช่องปีใหม่สาวลาวใต้อีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพแถวแถวบางนาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ปีใหม่อยู่ห้องครูจ่อยเนาะ แล้วก็เป็นตอนแรกพี่น้องตอนแรก หลังจากที่เฮามาลาวปีใหม่ออกมาจากบ้านตั้งหลังเนาะพี่น้องวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าจนมื้อนี้เป็นวันที่สองเนาะพี่น้อง แสดงว่าปีใหม่มาจากลาวแล้วสิบเจ็ดมื้อเนาะพี่น้องป้าดเวลาสิบเจ็ดมื้อที่มาก็ก็สิบเจ็ดมื้อสำหรับปีใหม่ก็ถือว่าโดนเติบเนาะพี่น้อง โดนเติบละที่มาครึ่งเดือนที่มาไทยเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกซึ่งบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องอยู่แต่ในห้องแต่ละมื้อก็อยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าครูจ่อยไปเฮ็ดงานน่ะนะพี่น้องครูจ่อยไปเฮ็ดงานอยู่คนเดียวก็บ่จักสิเฮ็ดอีสังนะมื้อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิป ว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่ในตลาดพี่น้องมันก็บ่เชิงว่าตลาดหรอกพี่น้องยามมื้อแลงเขาเจ้าสิขายของขายของกินแถวข้างทางหั้นนะย่างไปก็ข้างเอื้องนะก็บ่ไกลปานใดดอกพี่น้องย่างไปสิบนาทีก็ฮอดแล้วล่ะ แล้วก็ก็มื้อก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าอยู่คนเดียวหั้นนะพี่น้องมันบ่มีหมู่ถ่ายคลิป บางเทื่อก็คิดคอนเทนต์บ่ออกพี่น้องว่าจักสิไปถ่ายอีสังเฮาบ่มีหมู่หั้นนะเพราะว่าเอื้อยก้อยก็ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็อยู่แต่ในห้องจั่งซี้แต่คนเดียว แต่ว่ามื้อนี้ปีใหม่มีคอนเทนต์เนาะพี่น้องเรามีคอนเทนต์ก็คือสิออกไปซื้อของกินเนาะพี่น้องอยู่หน้าเซ็นทรัลบางนาแล้วก็สิเอาเงินค่าห้องเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อก่อนเขาเจ้ามาเก็บค่าห้องแหละปีใหม่บ่ทันได้แบบว่าปีใหม่ก็มาอยู่นำครูจ่อยหั้นนะก็เลยคิดว่าสิออกเงินช่วยค่าห้องครูจ่อยพี่น้องออกช่วยเลาเนาะเพราะว่าค่าห้องมันก็สูงเติบหั้นนะพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าค่าห้องห้องที่อยู่คุมื้อนี้เนาะสิราคาเท่าใดเนาะพี่น้องแล้วก็แต่ว่าก่อนอื่นก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปซื้อของกิน แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งที่ปีใหม่เคยกินแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้เราก็เลยสิไปถ่ายคลิป แล้วก็สิแวะเอาเงินไปให้ครูจ่อยเลยเนาะพี่น้องว่าสิให้ค่าห้องช่วยเลาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอันนี้เนาะพี่น้องอยู่แถวหม้องพัก อันนั้นก็เป็นหอพักเขาเจ้าเนาะพี่น้อง อันนี้มันคืออิหยังพี่น้องมันคือคอนโดบ่บักสูงๆพุ่นนะพู้นเป็นเท่าไรชั้นเนาะพี่น้องอู้มีคนคุยโทรศัพท์เฉยได้นี่พี่น้องเบิ่งสิซูมให้เบิ่ง คนเขาจะยืนคุยโทรศัพท์ป้าพี่น้องคันห้องคันคอนโดแบบนี้เขาเจ้าสิเก็บค่าคอนโดเท่าไหร่เดะเนาะเดือนละเท่าไหร่เดะมีจักสิว่าจักชั้นพี่น้องเอ้ยเป็นซาวปลายชั้นอันนั้นก็เป็นอันนี้เนาะหม้องวินเนาะพี่น้องย่างลงไปแป๊บหนึ่งก็ฮอดหม้องวินที่เราสิขี่วินนี่แหละพี่น้องไปจากนี้ไปเซ็นทรัลเนาะพี่น้องเซ็นทรัลก็สิอยู่ข้างนั้นเด้อพี่น้องข้างพู้นแหละเซ็นทรัลก็ประมาณสักสิบบาทเนาะพี่น้องขี่นั่งวินไป บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดอ่าหน้าเซ็นทรัลแล้วเนาะพี่น้องเซ็นทรัลบางนา แต่ว่าอยู่นี่มันลมพี่น้องแล้วก็อาจสิได้ยินเสียงรถแหน่เด้อพี่น้องขออภัยในแบบว่าอาจสิมีเสียงรอบข้างหลายพี่น้องเสียงลมเสียงรถหั้นนะบรรยากาศเนาะพี่น้องยามแลงๆเขาเจ้าก็สิมาขายของหลายได้พี่น้องอยู่อ่าหน้าเซ็นทรัลนะเขาสิขายของกินขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็สิเป็นถนนแบบติดถนนใหญ่นะพี่น้องรถก็สิแล่นเลยแล่นตลอดเนาะบ่ว่าสิเป็นรถแท็กซี่รถเมล์เขาเจ้าก็สิจอดอยู่นี่หลายๆเนาะพี่น้องรถสองแถวพอมาไทยมันก็เฮ็ดให้เราแบบเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนาะพี่น้องของคนเมืองแบบว่า เห็นมุมมองที่เราบ่เคยเห็นก็คืออย่างเช่นว่าการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาเจ้าอยู่อยู่ทางฝั่งนี้นะพี่น้อง มันก็แตกต่างกันหลายกับเราอยู่บ้านเนาะเพราะว่า ตอนที่เราอยู่บ้านเนาะพี่น้องตอนที่เราอยู่ลาวแบบว่าเราใช้ชีวิตแบบเนิบๆช้าๆหั้นนะแต่ว่าอยู่ทางนี้เพิ่นแบบใช้ชีวิตแบบมีระบบระเบียบขนาดพี่น้องแบบว่า ต้องแบบต้องทันเวลาอะนะต้องไวต้องทันเวลาเนาะพี่น้อง ของกินก็หลายๆเลยพี่น้อง ອັນນີ້ເປັນຂ້າງໆເນາະພີ່ນ້ອງ ປ້າເຂົາເຈົ້າຂາຍຂອງກິນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂາຍຜົນລະໄມ້ ຂອງກິນຫຼາຍຢ່າງ ຂາຍຍຳຂາຍຫຍັງເນາະ ข้าวโพด ດຽວຍ່າງເລາະເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງວ່າເຮົາຊິຊື້ອີສັງໄປກິນ
มีมีหนูซื้อมาแล้ว
ຂອງກິນແຕ່ລະຢ່າງມີແຕ່ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໜ້າກິນຂະໜາດທຸກຢ່າງເນາະຂອງຂາຍ อันนี้มันคืออะไรคะ
น้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่อง แล้วอันนี้ล่ะคะ
ลาบปลาดุกค่ะ
เอาลาบปลาดุก
อย่างเดียวเหรอคะ อะไรเพิ่มไหม
อ๋อเพิ่นหายไว้ใส่ถุงก็มีพี่น้อง คักอีหลี ของกินแบบมันมีหลากหลายให้เลือกคักอีหลีพี่น้อง ส่ำสิเลือกกิน
ห้าสิบจ้าผักหยิบได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นผักเนาะพี่น้องหยิบได้เลยเพิ่นบอกว่าหยิบไปกินกับลาบ <laughs> เดี๋ยวหยิบผักก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ขายยังไงคะ
เออชิ้นอันไหนฮะเนี่ย
ค่ะ
เออขีดละสี่สิบครับ
เอาขีดหนึ่งค่ะ
เอาขีดหนึ่งเนาะเอาข้าวเหนียวไหม
ไม่ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเนาะเอานี้ขีดหนึ่ง
พี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลีของในร้านเพิ่นหลายๆอย่าง
เนี่ยยังมีเหมือนไม่มีเสื้อสีชมพู
มีแต่ซักแล้ว มันยังไม่แห้ง
เพิ่นทอดกับนี้เลยเนาะพี่น้อง ทอด พี่น้อง ตอนนี้เฮาซื้อข้าวมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อของกินมาแล้วเนาะข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่าข้าวมีอยู่แล้ว ซื้อลาบเป็ดกับอ่าทอดหมูมาเนาะพี่น้องลาบเป็ดอ่าเท่าไหร่วะ ห้าสิบบาทเนาะพี่ดอก ห้าสิบบาทกับอันนี้สี่สิบบาทเป็นเก้าสิบบาทเนาะพี่น้องเก้าสิบบาทถ้าเป็นเงินกีบก็น่าสิประมาณสัก อ่าหกสิบพันเนาะพี่น้องหกสิบพัน แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อมากินตอนนี้เนาะที่เฮาสิไปกินตอนนี้ก็คือสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะอันนี้สิซื้อไว้ไปกินอยู่ห้องเนาะพี่น้องซื้อไว้ไปกินยามดึกๆแต่ว่าตอนนี้เฮาสิย่างไปร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลยพี่น้องปะ ฮอดแล้วพี่น้อง ร้านร้านที่เฮาสิมากินเนาะ ย่างมากก็บ่โดนปานใดพี่น้องก็แป๊บหนึ่งแต่ว่าข้างในรู้สึกว่าเขาเจ้าสิเปิดเพลงเนาะพี่น้องน่าสิถ่ายได้บ่หลาย เฮาสิเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง จากนี้ไปหม่องหอพักก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้องแต่ว่ามันย่างตรงบ่ได้เพราะว่าเฮาต้องย่างอ้อมเนาะ อันนี้พี่น้องห้องพักครูจ้อยก็อยู่เบื้องนั้นนั่นแหละเห็นบ่ตึกที่ปีใหม่เปิดคลิปแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลยเนาะทุกคน เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องนะสิถ่ายบ่ได้ พี่น้องอยู่นี่เพิ่นเปิดเพลงแบบเพลงสากลเนาะพี่น้องเพลงสากลเป็นเพลงที่แบบลิขสิทธิ์แฮงๆอาจสิถ่ายบ่ได้หลายพี่น้องแต่รู้สึกว่าเมนูอยู่นี่เพิ่น หลายอย่างเนาะพี่น้อง หลายอย่างแต่ว่าปีใหม่ก็สิพยายามเบาเพื่อให้มันกลบเสียงเพลงเนาะพี่น้องแต่มันสิกลบจักบ่พี่น้องอาจสิเบาดังไปแหน่เด้อ และตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเฮาก็มาแล้วพี่น้อง ปีใหม่สั่งมาก็แค่ถ้วยเดียวเนาะพี่น้องถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งเพราะว่าคันถ้วยใหญ่ย้านกินบ่เบิดพี่น้อง ประมาณยี่สิบบาทหรือว่าสามสิบบาทนี่แหละพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ค่ะเคยมากินแต่เทื่อหนึ่งแต่ก็แซ่บพี่น้องแล้วก็สั่งน้ำโค้กมาขวดหนึ่ง ได้ยินเสียงเพลงว่าพี่น้องปีใหม่สิได้พอได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าเพลงดังแฮงพี่น้องบ่กล้าถ่ายหลาย พี่น้องสั่งมาถ้วยที่สองเนาะ ถ้วยที่สองพี่น้องปีใหม่อะถ่ายได้บ่หลายเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงบ่กล้าบอกให้เพิ่นปิดเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยถ่ายแต่ยามเพลงมันหยุดแต่ว่ารสชาติแบบแซ่บเนาะพี่น้อง อืม พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็อิ่มแล้วพี่น้องเสียดายได้ถ่ายได้นิดเดียวเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง เพลงแต่ละเพลงที่เพิ่นเปิดมีแต่เพลงดังๆเนาะพี่น้องมีแต่เพลงสากลมีแต่เพลง Like You Love Me มีแต่เพลงที่มันลิขสิทธิ์แฮงๆพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสิบสองนาทีห้าโมงสิบสองนาทีปีใหม่ฮะก็กินข้าวเช้าพี่น้อง กินไปสองถ้วยถ้วยละประมาณยี่สิบบาทละมั้งพี่น้อง ปีใหม่กินสองถ้วยถ้วยละยี่สิบบาทแล้วก็กิน เอ่อ น้ำโค้กขวดหนึ่งเนาะพี่น้องเบิดไปทั้งหมดประมาณห้าห้าสิบเจ็ดบาทเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ให้เพิ่นหกสิบบาทเลยซะ เฮาสิไปร้านข้าวมันไก่ครูจ่อยเนาะพี่น้องใกล้ๆเองเนาะย่างไปแป๊บเดียวข้ามทางไปก็แม่นแล้วพี่น้อง ปะ มื้อนี้เบิดเงินไป อ่าซื้ออันนั้นเก้าสิบบาทกลับมาไหนอีกหกสิบบาทก็เป็น ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เดี๋ยวข้ามทางก่อนเด้อพี่น้อง ครูจ่อยกำลังเฮ็ดงานพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วปะ
กินมาบางอย่างนี่
บอกแล้วว่ากินกินว่าข้าวมันไก่นี่
กินเด้ออยู่นะข้าวมันไก่ เพิ่นสั่งพิเศษบ่
ฮะ
เพิ่นสั่งพิเศษบ่บางอย่าง
อืมต้มพิเศษ รายงานทันทีแล้วเนาะ
อันนี้เป็น ไก่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไก่ปลอมเด้อบ่แม่นไก่จริงพี่น้อง คือไก่แท้อันนี้ตอนทำอิฐปีใหม่เลี้ยวมาตอนทำอิฐคิดว่าไก่จริง ที่แท้ไก่ปลอม พี่น้องพี่น้องของจริงอยู่พี่อันนี้เป็น ทอด อันนี้เป็นต้มเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเลือด ไว้เนาะเอือจอยเนาะ ไว้เนาะ ซับค่ะ
เดี๋ยวซ้ำนี่นะ ไปไม่หายเป็นแบบนี้นะ
น้องเจนคนงามเมื่อยบ่มือนี่ มีแต่คนชมเนาะว่าน้องเจนน่ารัก
เฮ้ยดีใจ ดีใจเจนนะของน้องให้ดู
ว่า ขาตั้งกล่องกระสาดเนาะ กินน่ะอิ่มแล้วพี่น้องค่อยไปกินนะมาถ้วยละยี่สิบบาทถ้วยประมาณแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเรือ
อิหยัง ก๋วยเตี๋ยวเด้อแซ่บพนังกินอยู่ร้านมันแซ่บ
แม่น กินข้าวมันไก่คู่มื้อคู่มื้อได้ก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง
อืมข่อยบ่กินนะคือมื้อละ คือได้กินซื้อของน้อง
แต่ว่าเรื่องแซ่บก็แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บ
คันแท้กินคู่มื้อก็บ่ไหว
รับรองว่าแซ่บพี่น้องร้านนี้แซ่บแต่ว่า
แม่น
เฮาเฮาคือเฮาเฮ็ดประจำแม่นบ่เฮาอยู่คุมื้อเฮาอยู่กับไก่เฮาก็บ่อยาก
ก็เลยขอเปลี่ยนเมนูกินบ้าง
แม่น
เดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องสิไปเปลี่ยนเมนูกินแนวอื่นอีก ลูกค้าเข้าหลายอยู่บ่มื้อนี้
บ่หลายเท่ามื้อวานมื้อวานนี่หลายมื้อนี้บ่ค่อยมี
อันนี้คนเขารับคนงานใหม่เนาะยินเนาะ
ก็มีอยู่ แม่นกำลังรับงานใหม่สองคนแต่ว่ากำลังหัดเขาเฮ็ด
ว่าสิมารับจ็อบอยู่นี่เด้อบ่ได้มาซ้ำพี่น้องเขารับคนงานละ
อืมแต่ก่อนเขาว่าสิรับอยู่รับเป็นรายวันอือ
ว่า บัดนี้มีคนมาสมัครงานก่อนเนาะ
อืมมีคนมาสมัครงานก่อน
นั่งอยู่นี่อาจสิมีเสียงรถหลายแหน่เด้อพี่น้องจับข้างหลังแต่ว่าคันจับแรงมันสิล้ม
มันสูงกว่าบ่
เออเพราะว่าข้อยขาตั้งกล้องมันอันนี้โอ้ลูกค้ากำลังเข้า
ตอนแรกก็
จะสิไปขายก่อนบ่
บ่ค่อยมีปานใดบ่มันหลายคนก็ไปเขาเฮ็ด
อ๋อ
ก็ได้
เพราะว่าสิอันนี้เอาเงินอันนี้มาให้เจ้า
เงินอิหยัง
ค่าห้องออกซอย
โอ๊ยบ่
เอาโลดนะ
บ่ก็ได้เดือนหน้าจั่งออก
บ่ข้อยสิออกเดี๋ยวนี้เด้อข้อยสิถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้
บ่
เออค่าห้องเท่าใดก็เอื้อยจ่าย
ค่าห้องจ่ายเมื่อคืนนี่สี่พันเขาทอนมาสิบหกบาท
เออ
คือคือให้เขาสี่พันเมื่อคืนเขาก็ทอนมาสิบหกบาท
จ่าย จะจะหากระจายมื้อคืนนี่บ่
แม่นเพราะว่าเราก็พ้อเลาเดะว่าสิจ่ายแต่มื้อวานแต่ว่าแต่ว่าจ่ายมื้อก่อนหั้นแหละเลาบ่อยู่บ่พ้อเลาผู้เลาเผาตึก
อ๋อ
ก็เลยจ่ายเมื่อคืน
จะ จะเช่าห้องตัวนี้จักเดือนได้วะห้องตัวเราอยู่คุมื้อนี้
ห้าเดือนละ
ห้าเดือนเดือนละประมาณ
เดือนละสี่พัน
ตีไปกลมๆก็สี่พันซะพี่น้องบางเดือนก็สี่พันกว่าเนาะ
สี่พัน แม่นคันเราเปิดแอร์ก็ว่าเดือนสี่พันกว่า
เดือนนี้หีต้องเดือนที่ข้อยมาอยู่หีต้องสี่พันกว่าแน่นอนแน่นอนเพราะว่าอิหยังเพราะว่าข้อยใช้น้ำเปลือง
สิสี่พันกว่าหั้นน่ะ อืม เพราะว่า ใช้น้ำใช้ เราบางเทื่อเราเปิดพัดลมยามวันเราร้อนเดะ
แต่ว่าพัดลมหากบ่ค่อยเปิด
บ่ค่อยเปิดดอกยามกลางวันมันมันบ่ร้อนเนาะ
เออข้อยบ่ได้ค่อยเป็นคนมักเปิดพัดลมแต่ว่ามันสิเปลืองอีหลีก็ญ้อนค่าน้ำเด้อพี่น้องเพราะว่าข้อยใช้น้ำเปลืองอีหลีแต่บ่รู้ว่าค่าค่าไฟเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะมันหักรวมกันเนาะค่าไฟกับค่าห้องเนาะ
อืม บ่เขาเขาสิแยกมาอยู่เป็นบิลแต่ว่ามื้อแลงเจ้าก็ไปเบิ่งบิลแล้วก็ถ่ายคลิปอีกมันมีบิลมันสิละมันคือบ้านเราหั้นแหละเป็นหน่วยน้ำหน่วยเท่านี้ไฟหน่วยเท่านี้
แม่นบ่ เออจักหน่วยเท่าไหร่หน่วยละเจ็ดบาทบ่
หน่วยละเจ็ดบาทแต่ก็เออค่าค่าค่าน้ำหน่วยละซาวสองบาทค่าไฟหน่วยละเจ็ดบาท
ว่าเดือนนี้ให้ค่าน้ำสิขึ้นสูงข้อยย้านประมาณสี่พันกว่าพู้นสี่พันห้าพู้นบ่จัก
อืมเดือนนี้แหละมันสิมันสิมาขึ้นเพราะว่าคือคือบางเดือนจ่ายเมื่อคืนนี้มันเป็นเดือนก่อน
เออ
เนาะคันคือเดือนนี้มันสิเดือนเราอยู่นี่มันสิเป็นเดือนสิมานี่น่ะจ่าย
เพราะว่าห้องนี้หั้นห้องนี้มันแพงเนาะพี่น้องเพราะว่าอิหยังเพราะว่ามันมันมีแอร์หั้นนะพี่น้อง
มันเป็นห้องแอร์
ห้องแอร์แล้วมันก็เป็นห้องที่ค่อนข้างที่สิดีกว่าห้องที่เราอยู่ชุดก่อนเนาะ
แม่น
เราอยู่ชุดก่อนหั้นตอนข้อยมา
มาเดือนที่แล้วฮะ
บางหั้นหั้น เดือนก่อนหั้นเดือนเท่าใดบ่คะ
เดือนพันเจ็ด
พันเจ็ดกับสี่
สามพันห้า
กับเออสามพันห้าเนาะ
เออค่าห้องตัวนี้สามพันห้าค่าห้องตัวนั้นพันเจ็ด
อ๋อ
มันก็ต่างกันเนาะเราอยู่มันก็ต่างกันหลาย
มันมันต่างกันหลายพี่น้องเพราะว่ามันก็ตัวนี้มันก็ดูดีกว่าเนาะสะอาดกว่าปลอดภัยกว่าหั้นนะ
แม่น อืมความปลอดภัยก็ไคกว่าตึกตัวก่อน
แม่นตัวก่อนก็มันก็เป็นตาย้านแหน่หั้นแหละพี่น้อง
แม่น
เห็นบ่ตอนตอนข่อยมาหั้นเด้ข่อยจนบ่หานถ่ายทางขึ้นเขาเจ้าเลือดสะอยู่สงสัยคนตีกันตึกก่อนเนาะพี่น้องก็ย้านอยู่เดะ
บอกให้ <chuckles> ตึกนั้นมันเป็นวุ่นวายแหน่มันสิอึกทึกกันยามกลางคืนก็คน
เสียงดังเนาะ
เสียงดังมันบ่เป็นส่วนตัวนะก็ย้านแหน่
ย้ายมาตัวนี้มันมันก็ดีแน่พี่น้องแต่ว่าแพงแน่ก็ช่างเนาะเพื่อความสะดวกของเราเองพี่น้องมันก็บ่ได้ร้อนคืออันเก่าเนาะ
แม่น ก็คิด อือมันบ่ร้อนตึกนั้นบ่ร้อนเดะ
ตึกตัวเราอยู่ปัจจุบันนี่บ่ร้อนตึกตัวอยู่ชุดเก่าโอ้
ส่ำเตาอบ
พี่น้องส่ำเตาอบร้อนแท้ร้อนว่า
คันถูกหยังเดือนสี่เดือนห้าแฮ่งอยู่บ่ได้
เออ
เปิดพัดลมก็ยังร้อนคือเก่า
ก็เลยสิมาอยู่ครึ่งเดือนน่ะพี่น้องอาจสิบ่ได้กลับง่ายก็บ่จักก็บ่แน่ใจคือกัน
อยู่ไปโลดถ้าว่าบัตรอยู่หกสิบบัตรก็อยู่ไป
เออแต่ว่าบัตรหั้นมันบัตรสปอร์ตมันอยู่ได้สองเดือนพี่น้องแต่ก็ฟังเบิ่งว่าสิอยู่ฮอดมื้อใดพี่น้อง
อยู่ได้สองเดือน คันเบิดงบแล้วก็เมือ
<laughs> คันข้อยได้เฮ็ดแข้วค่ะแม่นข้อยเบิดงบแต่เหิงแหละ
แม่น
อันนี้ว่าก็สิมีเงินแหน่ก็ญ้อนว่าเก็บเอาเงินมาแต่บ้านเพื่อสิมาดัดฟันใสหั้นเด้พี่น้องสุดท้ายแล้วมันบ่ได้รัดหั้นนะมันก็เลยเออมีเหลือเงินใช้พี่น้องก็เลยสิมาออกค่าห้องช่วยเอื้อจ้อยเนาะสองพันบาท
สนใจอืม ช่วยบ่ <chuckles>
ช่วยหั้นแหละเว้ยสองพันเนาะพี่น้องสองพันเนาะ
เจอซะสองพันจ่ายไปสี่พันเมื่อคืนนี้
เออออกช่วยกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็คันเราอยู่หลายคนก็ไคแน่เนาะมันได้หารเนาะ
เด้อ แม่นคันอยู่หลายคนคันคืออยู่สามคนพอดีแต่ห้องเราก็อยู่ได้อยู่เนาะสองสามคน
อืม โอ๊ยสี่ห้าคนก็อยู่ได้
คันเอาเอาส่ำบ่อึดอัดคือสามคนพอดี
อืม
คันสี่ห้าคนก็อยู่ได้คือสามคนมันก็ตกคนละพันกว่า
สามคนก็พอดี เออ
ก็ไค
อันนี้มันอยู่คนเดียวค่าห้องมันก็เลยเราก็เลยหนักนำค่าห้องก็พอแรงนะพี่น้องเงินเดือนก็เนาะมันก็สิเบิดแต่นำค่าห้องนี่เด้จั่งซี้
แม่น
<laughs>
แม่ เราจะมาแบ่งกัน
โอเคพี่น้องแล้วก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวสิกลับขึ้นไปห้องนั่นแหละ
ก็ถ้าท่าอยู่ห้อง
คันสินั่งอยู่นี่ก็ย้านเกะกะร้านเขาเจ้า
มาเคาะ คันอยากคันบ่เมื่อยก็ท่าก็สามทุ่มเลิกงาน
สิเมือหาตัดคลิปลงคลิปบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อมื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องจักสิไปถ่ายอิหยัง
จักสิถ่ายอิหยังเนาะคันไปผู้เดียวหั้นนะ
แบบว่าเออมันครูจ้อยก็เฮ็ดงานหั้นนะ
ข้อยก็เฮ็ดงานคันสิพาไปถ่ายคลิปก็คือคิดว่าสิหยุดมันก็
หยุดบ่ได้เนาะ
หยุดบ่ทันได้หั้นนะมันเรามีวันหยุดอยู่เราก็ขอหยุดได้อยู่แต่ว่าถ้าหยุดได้ก็สิได้ไปถ่ายคลิปนำกันแหละพี่น้อง
แม่น
<chuckles> ท่าเบิ่งว่าสิหยุดได้บ่เนาะสิไป
ถ้าเบิ่งว่าสิได้หยุดบ่พี่น้องมัน
สิ คันได้หยุดก็สิพากันไปหั้นไปนี่ถ่ายคลิปอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เออถ่ายคนเดียวมันก็จักสิถ่ายอิหยังเนาะพี่น้องบางทีมันก็กินข้าวบ่แซ่บนะกินคนเดียวเอาล่ะพี่น้องสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องลืมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ
แม่น